หลังครับหลังเปิดอยู่แล้วโบย่าบอยจะวัดโบย่าบอยจะวัดโดนยิงมาเจ็บหนักเลื่อนเหลือสามแล้วขับรถเข้ามาขับรถเข้ามาเคคูลูเซียนน็อกคารถแล้วดักแมนจังหวะนี้เป็นธนวัฒน์มาช่วยฮะเก็บเคกล้องคูณสามบอกคานกลับมาเดี๋ยวจะชุบซิกแซกให้งามๆสักหนึ่งที
เฮ้ย ถูกต้องฮะ
เออ เฮ้ยแล้วโบย่าบอยครับจะวัด one on one นะ
อ้าว
first aid ไม่มีแล้วฮะนอนเนียน
โอ้โหกำลังจะลั่นไกลฮะ
ออกัสพี ออกัสพีบอกเฮ้ยทำอะไรฮะโบย่าบอย
ซิกแซกครับ
เอาละท่านผู้ชมครับอุ้ยแต่ซิกแซกเห็นตัวเป็นๆเห็นตัวเป็นๆนะ
โอ้โหแซบครับ แล้วโอ้โหหัดถอยมาเรียบร้อยซิกแซกเข้าไปเปิดน็อกใส่ออกัสพีได้ก่อนซิกแซกไปซ้ำออกัสพีออกจากเกมทันทีครับของโมริมอร์ครับ แล้วโมริมอร์เคลื่อนตัวมาบอกว่าต้องเคลียร์ซิกแซกก่อนแล้วมั้งกดคูณสามใส่ฮะหนึ่งชุดแล้วมัน
เจ้าชุดเดียวโรเซตล็อกเฉากล้วยไม่ได้แล้วเดินมาลู่ต่อเป็นโอกาส ล็อกหมูสเต้ของเบอร์มูนการไปรีบโดนเทนน็อกจากล็อกกี้จิมมาแล้วซิซี่ตอนนี้ไปเก็บหมูสเต้ออกจากเกมไปโมเลสก้าไปเก็บล็อกกี้จิมเหมือนกันเบอร์มูนจบอันดับเก้า
โอ้
อ้าวแล้วคานเข้ามาไฟลุกตรงนี้ว่าไงเพื่อน
เอ้า โอ้นึกว่า <laughs> นึกว่าไฟมันไปติดเพื่อนด้วยเมื่อกี้นี้
พ่นไฟบิน เฮ้ยแล้วมันโถเดินเข้ามาพี่อาร์ตเขารู้เขาห้องน้ำนี่มีคนฮะมันโถเดินมาล็อกเลยฮะเมอรินมอร์
อืม
บอกโผล่มาสักรถสักโขบไปดูเอ๊ะปั๊บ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 น็อกไม้เรียบร้อยฮะ
โอ้โห มันโถเอาไปสามนัดเมื่อกี้แล้วเอ้า ก็รู้ว่าเพื่อนโดนยิงยังออกมามอบอยู่นะตรงนี้
เอา เอฟ ดับเบิลยู จบอันดับแปดฮะมันโถฮะแกยิงมาเนียนๆเลยตรงนี้เมอรินมอร์ได้ไปสองแต้มคิว
โอ้โหหาไม่เจอด้วยครับเมื่อกี้นี้ว่ายิงจากตรงไหนครับ
อุ้ยแล้ว เอ็ม ไอ ที เอส ครับเหมือนขับรถออกมาครับทางด้านซ้ายครับให้ธนวัฒน์เนี่ยมาดูพื้นที่นิดนึงแต่พวกเขายังอยู่นอกวงนะแล้วมีมีโอ้ยขอไปสามสิบ damage แล้วขอไปยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธนวัฒน์ ที เอส แม่หลุดไปแล้วสำหรับ Magic Esport
เนี่ยนะครับ เอ็ม ไอ ที เอส มีแปดคิวตรงนี้แล้วโยชิมิบุรีไป headshot น็อกชิคซิ่งได้ตรงนี้เพชรเดชก็ไปน็อกใส่เลออนคิวเหมือนกันครับแล้วดูฮะเช็คโอ้โหเรียบร้อยดีฮะเมจิกจบอันดับที่เจ็ดไปแล้วจากฝีมือของลำพูนฮะและรวมไปถึงชาร์เปอร์ด้วยซิกแซกมาแจมด้วยเหมือนกัน
คือเมจิกเนี่ยตัดสินใจเคลื่อนตัวไปเอาพื้นที่ครับแต่ด้านหน้าโดนลำพูนธีรทรรับอยู่และด้านหลังยิงใส่จากชาร์เปอร์พี่อาร์ต
อืม ใช่ครับ
เลยไม่รอดแล้วตรงนี้แล้วเพชรเด็ดฮะลำพูนธีรทรเห็นเห็นไกลๆว่ามีชาร์เปอร์อยู่ซิกแซกอุ้ยแล้วซิกแซกเห็นเหมือนกันฮะดูฮะแบริลเรดดอท
โอ้ยแล้วดูโดนยิงสวนมาจากเอ็กซ์ครูเซียครับ ทำให้ชาร์เปอร์นี่ต้องกดต่ำไปก่อน เพเทรด สี่คิวครับตอนนี้ลำพูนครับ มาดีเหมือนกันฮะพื้นที่เล่นก็มีต่อด้วยครับ
ใช่ครับ เราดูฮะแม็กโซนัทถ้าโดนระเบิดไปเหมือนกันครับเหลือเจ็ดสิบเก้าแบริลคูณสามครับโดนค้ำมาจาก high ground ครับแม็กโซนัทต้องระวังครับพวกเขาเหลือแค่สองคนเท่านั้นสำหรับชาร์เปอร์
เอาละครับ ดูฮะชาร์เปอร์แล้วเรียบร้อยครับแมนครับไปน็อกข้างหน้าของสวิสซี่มาด้วยเลยครับ
เอาละครับมีเปิดน็อกมาก่อนแล้วไดโน่ไดโน่ตัวเปลี่ยนเกมแล้วโดนมาจังหวะนี้โดนเห็นตำแหน่งจากโอเวอร์แซฟยิงแจมมาครับแล้วโบยบอยมา steal kill มาเลยแล้วเคนดีเคนดีเหลือคนเดียวว่าไง อู้จังหวะโคโค่แซฟยิงช่วยครับจากด้านหลังครับหลังเปิดอยู่แล้วโบย่าบอยเจ้าวัดโบย่าบอยเจ้าวัดโดนยิงมาเจ็บหนักเลื่อนเหลือสามแล้วขับรถเข้ามาขับรถเข้ามาเคคูลูเซียนน็อกคารถแล้วดักแมนจังหวะนี้เป็นธนวัฒน์มาช่วยฮะเก็บเคนดีไปแล้วดักแมนได้แต้มจากสวิสซี่ไปฮะ
โคโค่แซบ อืม เฮ้ย
killing spree ครับจังหวะนี้ของ MiTH
โอ้โหดูครับท่านผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ MiTH เนี่ยเคลียร์ชาร์เปอร์คาร์ดิวีแล้วเรียบร้อยแล้วดูครับ top four ตอนนี้เอาแล้ว MiTH ครับโดนเคลียร์ไปหนึ่งคนก็คือเอ็กซ์ครูเซียโดนระเบิดจากเมอริมอร์เฉาก๊วยเมื่อกี้และซิกแซกไปซ้ำจากแมวจากเกมไปด้วยครับ
ใช่ครับเป็นการ steal kill ของชาร์เปอร์ที่สวยงามเหมือนกันครับแม่ต้องบอกโมรินมอร์มาดีเลยนะแล้วดูฮะชาร์เปอร์ครับเหลือแค่สองคนครับเดินเข้ามาแล้วเห็นลำพูนธีรทรแต่ยังไม่ยิงครับต้องไปเอาพื้นที่ก่อนครับเพราะเขาต้องเข้าวงนะเริ่มแปด
อืม
smoke ครับซิกแซก
ใช่ครับ ดูฮะเลยเรียบร้อยดีครับธนวัฒน์ครับโดนน็อกจากโคโค่ซาไปครับพื้นที่ที่ไปอยู่ตรงนั้นมันเป็นแอ่งรวมทุกอย่างเลยครับเมื่อกี้
และพยายามจะซ้ำพยายามจะซ้ำโคโค่แซฟ และเรียบร้อยออกัสพีระเบิดเก็บธนวัฒน์เทสออกจากเกมไป
อืม ใช่ครับ เหลือเป็นฮอนโบย่าคนเดียวนะสำหรับ MiTH
ใช่ครับ
วงจะเด้งไปหาใครใน phase ที่เจ็ดครับ โอ้โหเดินทางมาแค่ phase ที่หกเข้าเจ็ดเท่านั้นครับเหลือแค่ top four แล้วคือเดือดเหลือเกินสำหรับเกมนี้
ครับออกัสพี มอรินมอร์พวกเขานี่มีตัวผู้เล่นที่ได้เปรียบมากๆฮะ
อืม ดูครับ มอริมอร์ วิ่งลงต่ำมาครับมีสี่คนครบถ้วนครับโดยที่ส่งมันโถเนี่ยเข้าไปเอาพื้นที่ในวงก่อนนะครับ ในวงตอนนี้มีแค่มีแค่มอริมอร์กับทางด้านของลำพูนและเรียบร้อยครับเพชรเดชครับหันไป headshot ใส่ซิกแซกมาได้เหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ชาร์เปอร์เหลือแค่คนเดียวเท่านั้นแหละครับนั่นคือน้องแม็กโซนัทนั่นเองนี่ฮะที่กล้องเราจับอยู่ครับเป็นแบริลกล้องคูณสามบอกคานกลับมาเดี๋ยวจะชุบซิกแซกให้งามๆสักหนึ่งที
อืม ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วโบย่าบอยครับจะวัด one on one นะ
อ้าว
first aid ไม่มีแล้วฮะนอนเนียน
โอ้โหกำลังจะลั่นไกลฮะ
ออกัสพี ออกัสพีบอกเฮ้ยทำอะไรฮะโบย่าบอยโดน
<laughs>
headshot ไปเป็น head จบไปแล้วฮะอันดับสี่
ใช่ครับ เหมือนเมื่อริมอแกเห็นทุกอย่างอยู่แล้วครับผมทำให้มันเลือกยิงตอนไหนก็ได้เลยครับ มาดูพชาเปอร์
แล้วแกชุบชุบซิกแซกกลับขึ้นมาได้แล้วนะสำหรับแม็กโซนัทครับ
อืม
เพนเด็ด
ลำพูนธีรทรก็ถือว่าตำแหน่งสวยเหมือนกันนะครับ ต้องซัดกับทางด้านของโมนิมอร์ก่อนหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ที่เขาเห็นนี่คือชาร์เปอร์นะครับ ที่เป็นหนามยอกอกอยู่ทั้งสองทีมครับ
ใช่ครับก็พยายามสแปมใส่ smoke ไปครับสำหรับเพชรเด็ด ถูกครับเพชรเด็ด ออกัสพีโคโค่แซบครับของโมรินมอร์ ถ้าเทียบความได้เปรียบตรงนี้แล้วมันโถตรงนี้เป็นน็อกแม็กโซนัทแล้วซ้ำแม็กโซนัททันทีจากมันโถมันโถเกมนี้ เอส เค แกก็ร้อนแรงเหมือนกันนะฮะ
ดูครับ โมนิมอร์มีหก kill แล้วนะครับณตอนนี้ ซิกแซกมาสาม kill ครับ แล้วดู ชาร์เปอร์สปอร์ต เคลื่อนตัวขึ้นมาครับซิกแซก
ครับ เออ
อืมแล้วมีเห็นเนี่ยตรงนี้ ยังดูดีหรือเปล่า ซิกแซกครับ
เอาละท่านผู้ชมครับอุ้ยแล้วซิกแซกเห็นตัวเป็นๆเห็นตัวเป็นๆทั้งสองคนซิกแซกบอกมันยังไม่ดีแล้วเขาก็แซบขึ้นรถมา เฮ้ยแล้วเขาวนไปไหนอะอ๋อโอเคลงมาตรงนี้ก่อนฮะ
โอ้แล้วแกกดใส่กันแล้วครับตอนนี้ฮะลำพูนทางด้านของโมดิมอร์แต่ตอนนี้อย่าลืมว่ามีชาร์เปอร์อยู่ด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วเฉากล้วยควัก เอส อาร์ คูณแปดมาเห็นหลังหินตรงนี้เห็นหัวโผล่เห็นหัวโผล่ไกลๆเฉากล้วย
อืม
ตัดมาที่โยชิมินบุรีเห็นเหมือนกันโยชิ โอ้โหขึ้นรถพอ้ดี
โอ ใช่ครับ โคโค่แซบครับ แล้วโอ้โหถอยมาเรียบร้อยซิกแซกเข้าไปเปิดน็อกใส่ออกัสพีได้ก่อนซิกแซกไปซ้ำออกัสพีออกจากเกมทันทีครับของโมริมอร์ครับ แล้วโมริมอร์เคลื่อนตัวมาบอกว่าต้องเคลียร์ซิกแซกก่อนแล้วมั้งกดคูณสามใส่ฮะหนึ่งชุดแล้วมันโถยังคมเมื่อวันนี้ตัวเขาเองครับสี่ kill แล้วฮะสำหรับบันโถฮะ แล้วตอนนี้นี่มีเจ็ด kill แล้วนะครับผมสำหรับทางด้านลำพูนครับ
ใช่ครับแล้วโยชิวิลีมาจังหวะนี้ครับไปน็อกโคแซฟได้โรสเตทไปซ้ำเลยฮะ
เออ ใช่ครับเจ็ด kill นี้ของโมริมอร์ฮะขออภัย
ของเมอริมอร์ครับลำพูนมีแค่ห้าคิวแล้วขึ้นรถมาจังหวะนี้เฉาก๊วยเคาะไปเฉาก๊วยยังไงต่อเดินชิดขวามา
ใช่ฮะ ดูฮะ
หลังหินก่อนครับเฉาก๊วย และกำกำแฟดกำแฟดกำแฟดแล้วปาแฟดดันด้านหน้าไปเฉาก๊วยแฟดด้านหน้าอีกลูกหนึ่งแล้วเฉาก๊วยขาวเองพี่อาร์ตแล้วจะวัดหลังหลังหินมาโรเซตโดนเคาะกลับมา แล้วเพชรเด็ดเคาะไปเจ้าชุดเดียวโรเซตน็อกเฉาก๊วยไม่ได้แล้วเดินมาลูดต่อเป็นโอกาสของลำพูนธีรทรครับพี่อาร์ตครับและโลสเตท
เรียบ
headshot ตัวสุดท้ายครับอันดับหนึ่งกินไก่ฮะลำพูนธีรทรครับกับเจ็ดคิว
นี่นะครับ ใช่แล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า ลำพูนนี่คือเคลื่อนตัวมาสวย